สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV จักรกลมาแนะนำรถบดหน้าเหล็กหลังยางนะคะ คันนี้จะเป็นSAKAI TW500 นะคะ น้ำหนักอยู่ประมาณ 4 ตันนะคะ รุ่นนี้เดี๋ยวเรามาชมสาธิตกันเลยค่ะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์คูโบต้า 4 สูบนะคะ ระบบเดินสั่นนะคะ ระบบไฟก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้จะเป็นขับ 2 เพลาค่ะ เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ เป็นเครื่องคูโบต้า 4 สูบค่ะรุ่นนี้ สนใจก็โทรสอบถามนะคะได้ที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ เป็นหน้าเหล็กหลังยางนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ